โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์กลับตาลปัตรจริงครับสำหรับผลงานล่าสุดของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกของสหรัฐอเมริกาอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับ ในเกมที่ออร์แลนโดวาลคิรีครับต้องบุกไปเยือนแอตแลนตาไว้ ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นครับออร์แลนโดวาลคิรีของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยมีสถิติชนะ สิบเอ็ด และแพ้ไป หก อยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ ขณะที่แอตแลนตาไว้นี่กำลังมาแรงแบบจัดๆเลยครับ มีสถิติชนะ สิบ แพ้ เจ็ด ครับ อยู่ในอันดับที่สามของตาราง เกมนี้ครับฝั่งของออร์แลนโดวาลคิรีจัดทัพได้น่าสนใจครับ เอมี่พอลลี่ใส่พรพรรณเกิดปราชญ์เป็นตัวเซต แล้วก็มีคอร์นี่ชแวนเป็นหัวเสาบิทนีอาเบอร์คอมบี้นะครับ มีแวนเดอร์ไวด้วย รวมไปถึงแคสบาวครับ เป็น middle block ร่วมกับนาตาลีฟอสเตอร์ และก็มีทางไอโอเซียนะครับ เล่นในเกมนี้ โดยต้องบอกว่าเซตแรกเนี่ยออร์แลนโดวาลคิรีออกสตาร์ทได้อย่างกระชุ่มกระชวยนะครับ เล่นดีมากครับ แม้ว่าจะเป็น ทีมที่บุกไปเยือนก็ตามนะครับ แล้วก็โอ้โห พรพรรณถือว่าเซตได้ top สุดๆนะครับ เซตไป สิบเอ็ด ลูกนะครับ ได้ assist สิบเอ็ด ลูกในเซตแรก แล้วก็ทำให้ออร์แลนโดวาลคิรีครับ เอาชนะแอตแลนตาไว้ไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าคู่นี้เขามีประเด็นกัน เพราะว่า ออร์แลนโดวาลคิรีนะครับ เป็นทีมที่เพิ่งจะทำลาย สถิติเดิมของแอตแลนตาไว้นะครับ ในการชนะติดต่อยาวนานต่อเนื่องในลีก พี วี เอฟ เนาะ ณ ปัจจุบันเนี่ยทีมของพรพรรณเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติชนะ เก้า นัดติดนะครับ มันก็เลยทำให้บรรยากาศที่สนามของแอตแลนตาไว้เนี่ย โอ้โห มีแฟนๆเนี่ยเข้ามากดดันออร์แลนโดวาลคิรีเยอะมากๆเลยทีเดียว มันก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ผมมองว่า เซตที่สองเนี่ยนะครับแอตแลนตาไว้ ที่ฟอร์มแรงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียกว่าชนะแบบรัวๆมาแบบไม่พักเลยเนี่ยนะครับ ก็พุ่งสมาธิมาอย่างเต็มที่เพื่ออยากที่จะล้างแค้นออร์แลนโดวาลคิรีให้ได้ เพราะว่าต้องบอกแบบนี้นับตั้งแต่ที่แอตแลนตาไว้แพ้ออร์แลนโดวาลคิรีเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจากนั้น ห้า เกมหลังแอตแลนตาไว้ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะเวกัสทิวชนะอินดี้อิกไนท์ชนะทั้งแกนราปิดไรท์ชนะซานดิเอโกโมโจนะครับ เรียกว่าสู้สุดๆนะครับทำให้เซตที่สองเนี่ย ทีมของแอตแลนตาไว้เนี่ยกลับมาได้นะครับ เอาชนะคืนไป ยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด พอเข้าสู่เซตที่สามผมว่าเซตเนี้ยโคตรสำคัญคือ มันเป็นเซตที่ใครชนะเนี่ยจะได้พลังสุดๆเพราะมันกลับมาเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ยกลายเป็นแอตแลนตาไวท์ครับที่ความมุ่งมั่นมาดีจริงครับเรียกว่าสู้สุดๆเลยทีเดียวล่ะก่อนที่จะเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม จริงๆออร์แลนโดวาคิรีเนี่ย ก็มีบางช่วงบางตอนที่ นำในบางเซตเนอะแต่ว่าเอาไม่อยู่นะครับนั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเซตสามเนี่ยเพราะว่ากลับมาเล่นในเซตที่สี่แม้ว่าออร์แลนโดจะออกสตาร์ทได้อย่างกระชุ่มกระชวยอ่ะดีมากนะครับนำ แอตแลนตาไวท์อยู่ช่วงหนึ่งขึ้นไปสิบสองแอตแลนตาไวท์ยังเลขตัวเดียวอยู่เลยนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงก่อนปลายเซตเนี่ยโอ้โห แอตแลนตาไวท์แซงเฉยครับทำแต้มแบบรัวๆหกลูกติดต่อกันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงปลายเซตที่สี่ ออร์แลนโดวาคิรีแก้เกมยังไงก็แก้ไม่อยู่ครับทำยังไงก็ไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของแอตแลนตาไว้ประกอบกับการสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับมันผิดฝาผิดมุมไปหมดนะครับก็เลยทำให้ออร์แลนโดวาคิรีครับเป็นฝ่ายถูกแอตแลนตาไว้แซงในเซตที่สี่นะครับแล้วก็แพ้ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับก็เลยทำให้เกมนี้ครับ ออร์แลนโดวาคิรีครับแพ้อีกครั้งนะครับแล้วแพ้กับแอตแลนตาไว้ไปแบบเจ็บปวดมากๆเลยเพราะว่าผมพูดได้เลยนะครับว่าโอ้โหพรพรรณก็เล่นอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับก็คือเซตให้ตลอดแต่ว่าเพื่อนตบไม่ตายนะครับงานนี้เลยแหกโค้งกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้มาดูสถิติของพรพรรณเกิดปราชญ์กันหน่อยครับ เกมนี้สี่เซตมาตรฐานของชมพู่ก็เหมือนเดิมนะคือ เธอเป็นตัวที่เซตบอลให้เพื่อนอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเซตได้ดีนะครับคอมบี้ตีตบตายนะครับหรือแคสบาวจบได้ อ่านาตาลีฟอสเตอร์ทำได้มันก็จบแต่ว่าเกมนี้มันดูผิดแปลกไปครับดูความมั่นใจมันส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าฝั่งของ เอ่อกองเชียร์แอตแลนตาไว้อย่างเอานะครับคือแบบ คือฮึกเหิมตลอดทั้งเกมอ่ะคือคือถ้าถ้าพูดตรงๆถ้าเราดูออร์แลนโดคิรีในบ้านเนี่ยแฟนๆของพวกเขาอาจจะไม่ได้กดดันคู่ต่อสู้ได้เก่งหรือเจ๋งในเท่ากับบางทีมในลีก พี วี เอฟ นะอย่างแอตแลนตาไว้เนี่ยโอ้โหเรียกว่ากดดันแล้วเอาอยู่อะนะครับสมาธงสมาธิของนักกีฬาออร์แลนโดคิรีนี่หลุดไปเลยนะครับก็ส่งผลส่งผลมากๆส่งผลมากๆต่อจิตวิทยาในการเล่นในครั้งนี้นะครับซึ่งตัวของพรพรรณก็โคตรสู้กระดูบินแล้วนะครับ จัดไป สี่สิบเอ็ด assist นะครับไม่เพียงพอนะไม่เพียงพอว่าตัวตบวันนี้ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ top score เป็นแคสบาวนะครับสิบสามแต้มฟอสเตอร์ สิบสองแต้มนะครับแล้วก็ชแวนสิบแต้มคอมบี้หายเลยครับเกมนี้คอมบี้แบบ คือหลุดเลยนะครับคอมบี้หลุดไปเลย แล้วก็ฝั่งของแอตแลนตาไว้นะครับเอ็ดมอนด์นี่สิบห้าแต้มนะครับ ทิมเมอร์สิบสี่แต้มโจนสิบสามแต้มก็ก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยทีเดียวส่งผลให้สถานการณ์ของการแข่งขันวอลเลย์บอล ลีกของ PVF น่าสนใจมากขึ้นทวีคูณไปอีกนะครับเพราะว่าพอออร์แลนโด วาลคิรีพลาดอีกครั้งคือห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครับแพ้ไปถึงสาม ก็เลยทำให้ตอนนี้สถิติแข่งสิบเก้านัดชนะสิบสองแพ้เจ็ดนะครับยังอยู่อันดับที่สองของตาราง แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าทีมแอตแลนตาไวนี่มาแรงตามมาจี้มาติดๆนะครับสิบเก้านัดชนะสิบสองแพ้แปดนะครับส่วนอันดับสี่ก็คือ Indy Ignite นะครับแข่งสิบแปด ชนะสิบ แล้วก็แพ้แปดนะเรียกว่าฟอร์มสวนทางกับคู่แข่งนะคู่แข่งตอนนี้มาแรงจริงๆนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ Orlando Valkyrie เนี่ยก็ต้องพยายามนะครับรักษาสถานการณ์ของทีมให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีช่วงแรงไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องเป็นช่วงรักษาอันดับของการแข่งขันให้ดีซึ่งเกมนัดต่อไปนะครับ Orlando Valkyrie เนี่ย จะ กลับไปเล่นในบ้านนะครับปลายเดือนนี้เลยสามสิบเอ็ดมีนาคม ไปเจอกับ Indy Ignite นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญที่จะต้องวัดสถานะของทีมนะคือถ้า ถ้า Orlando Valkyrie นะครับต้องการที่จะยืนอยู่ในพื้นที่ Playoff หรือในการเข้าไปเล่นในรอบชิงให้ได้เนี่ย เกมในโค้งจากนี้ถือว่าสำคัญสามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเจอกับ Indy Ignite นะครับแล้วก็วันที่หก เมษายนบุกไปเยือนโอมาฮาซูเปอร์โนวาสองเกมนี้นะครับแทบจะเป็นเกมที่เป็นตัวเปลี่ยนเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่ว่า Orlando Valkyrie เนี่ยจะยืนอยู่ในทิศทางที่จะได้ลุ้นแชมป์หรือไม่นะครับเพราะว่านี่ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เก้านัดสุดท้ายถือว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็ถือว่าโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่สาวไทยของเราต้องพยายามพิสูจน์ฝีมือนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับในยามที่เพื่อนๆเองก็ฟอร์มหลุดไปนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงความเข้มข้นคือต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ชนะมาแบบรัวๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นช่วงที่ต้องรักษาโมเมนตัมของทีมมันก็มีหลายจุดให้ได้แก้ไขครับแต่ก็ต้องต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหมีบางช่วงตอนที่พอออร์แลนโด วาลคิรีฟอร์มหลุดแล้วเนี่ยมันหลุดรั่วล่องลอยโลเลเลยนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าพรพรรณเกิดปราชญ์ครับยังเป็นตัวแปรสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดพรพรรณยังเซตได้ในมาตรฐานแบบนี้นะครับยังคง ทำให้โอร์แลนโด วาลคิรีมีโอกาสนะครับในการเปลี่ยนหน้าเน็ตให้อันตราย แล้วก็ต้องไปเรียกฟอร์มของเพื่อนรักของอาเบอร์คอมบี้กลับมาด้วยนะครับ เพราะว่า เก้า นัดสุดท้ายเนี่ยฟอร์ทีมที่เจอแต่ละทีมเนี่ยโหดๆทั้งนั้นนะครับ ทั้งเนี่ยต่อต่อจากเนี้ยโหดเลยเจออินดี้ไนท์เจอโอมาฮาเจอแอตแลนตาไวท์ซึ่งเป็นทีมในกลุ่มที่จะลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีช่วง phase ที่ต้องรักษาสถานะนะครับ เจอทีมนอกกลุ่มเพย์ออฟเนี่ยก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่สนุกมากเข้มข้นจริงๆนะครับสำหรับวอลเลย์บอล PVF ของสหรัฐอเมริกาครับ แฟนๆของชมพู่ก็ต้องตามให้กำลังใจเธอครับว่า ปีนี้นะครับปีแรกของเธอจะสามารถนะครับทำผลงาน ออกมาเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ